มาเลยมาเลยหูยลืมเลยทั้งหมดกี่คนเนี่ยโอ้หมดแมปมาอยู่ตรงนี้หมดเลยมั้ง ปรับ ฮะโอ้โหด้านหลัง โอ้โหตรงนี้อีก เอา โอ้ยนี่อีก เออ โอเคตอนนี้ก็หมดเวลาของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หอคอยเกียรติยศนะครับ มาเลยโอ้ข้างหลังก็ยังมีนะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเอาซองควงนะครับหรือว่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับ ไป โอเคตอนนี้เราก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงไปแล้วก็ไปหาคนนะครับ ปั๊บโอเคลงมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็จะ หาคนนะครับวิ่งหาคนนะ วิ่งหาคนไม่พอนะครับต้องวิ่งหากระสุนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตาล่านะครับถ้ามีตาล่าเราก็จะเปิดตาล่านะ ไม่น่ามีนะเออไม่มีจริงๆด้วยโอเคปะ โอเคตอนนี้เราก็จะวิ่งหาคนนะครับไม่รู้ว่าคนไปอยู่ไหนหมดนะ เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คนเหลืออยู่สามสิบเจ็ดอุ้ยโดนวิ่งไปไหนอุ้ยโดนวิ่งไปโน่นนะ โอเคเราซื้อยาดมให้ไวเลยวิ่งไปอย่างไวเลย ซื้อยาดมเลย ซื้อให้ไวเลย อ้าว
Double kill.
ตาย สองควงไหม อ๋อไม่ใช่ คนละสกินกัน โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาสองคิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาคนต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อนนะ มีคนมานะครับ ตายแล้วเหรอ เอาไหนอ่ะ ฮะ
Triple kill.
เรียบร้อยนะครับ มันใช้ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาสามคิวแล้วนะครับ อย่างน้อย อย่างน้อย บอกเลยว่าอย่างน้อย ไปต่อ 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 เข้าไปในเมืองดีกว่า ไม่มีตาล่าเลยอ่ะ โอ้เสียดาย โอเค ตอนนี้เราก็จะวิ่งหาคนนะครับ ตอนนี้คนเหลือสิบหกคนนะ เอ้ย เดี๋ยวเราขับรถดีกว่า เดี๋ยวเราไปหารถนะครับ เราก็จะขับรถหาคนดีกว่านะ จะได้แบบเจอคนไวๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็ได้แค่สามคิว น้อยมาก อ่า ข้างหน้ามีรถนะครับ ข้างหน้ามีรถนะ ไป ขับรถหาคนดีกว่านะ มันอาจจะไวกว่านะ ไป ไม่ละ ไม่ละ ตาย
Quadra kill.
โอเค ซื้อก่อน วับ วับ วับเลย วับเลยวับเลย
Dominating.
โอเค ใช้ไอ้วอลได้เปลืองมาก เรียบร้อยนะครับ
Unstoppable.
ตอนนี้เราก็ได้มาหกคิวแล้วนะครับโหยังเดือดยังตึงอ่ะ ไป ไปเลยไปโอ้ยด้านหน้านะครับด้านหน้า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 มีคนนะครับตอนนี้เราก็ได้มาหกคิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังไม่พอนะ ยังไม่ได้บูย่าด้วยนะ ไปกันต่อ
Rampage.
มันเล่นปืนอะไรอ่ะโอ้โหอะไรกันนี่ โอ้ยรถนี่มันช้าเว้ยดีนะที่เราแบบหาคนเจอง่ายดีนะ มันต้องเข้าในเดี๋ยวเราก็จะชนมันเลยนี่ไหม เออเฮ้อ แอะ แอะ
Killing spree.
โอเคไปกันต่อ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  ตอนนี้เราก็ได้มาสี่คิวอู้เจ็บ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  อ่าอุ้ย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 เจ็บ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 เอ้าตายคู่เหรอ หาตอนนี้ก็เหลือสองคนนะครับ แต่กี้มันยิงกันก็คือตายคู่หา เอ้าหาย เอาตาย เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวซองควงครบรอบเจ็ดปีหรือซองควงหรือ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย